Good morning พร้อมหรือยัง Are you ready?
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ค่ะ
สวัสดีครัวลุงเด่น Family นะครับ การเดินทางของเรากำลังจะเริ่มต้น ที่แรกว่าเมื่อวานพ่อกับแม่ฮักมาแต่หลวงพระบางว่าจะไปสู่บ่อปลา ภารกิจเปลี่ยนแปลงไปเที่ยวเชียงใหม่ก่อนเดี๋ยวกลับมานาเล่ไม่อยู่นาเล่ไปงานมั่นที่โคราช
ไปขอลูกสาวอีกแล้ว
ไปขอลูกสาวอีกแล้ว <laughs> ก็เลยว่าไปเที่ยวก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมารอนาเล่มาช่วยกันสูบปลาไปเถอะไปดูทีมงานเราพร้อมหรือยัง
ไปดูก่อนเดี๋ยวเอาแมวเข้าบ้าน
แล้วหากุญแจมาล็อกรถด้วยนะ รถเราพร้อมที่จะเดินทางกันแล้วครับวันนี้ โอ้อากาศสดชื่นครับเช้านี้อากาศดีเมื่อคืนก็ไม่หนักกันมากประมาณ4-5 ทุ่มวันนี้ก็จะพากันไปเที่ยวเชียงใหม่ไปที่ไหนบ้างเราติดตามนะก็เอาไปแบบว่าคนที่เขามาจากต่างประเทศมานี่ก็ให้มันสุดไปเลยไปแบบสุดๆของการเดินทางไปเลยนะเดี๋ยวจะไปไหนบ้างต้องรอติดตามเป็น EP ไปครับเช้านี้ภารกิจเช้านี้เดี๋ยวกินเบาๆไม่ได้ทำข้าวต้มไม่ทำอะไรเดี๋ยวพาไปกินเกาเหลาเลือดหมูบ้านเหลานะแล้วก็ผมจะไปโอนรถแป๊บนึงใช้เวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะที่สำนักงานขนส่งเชียงรายรถพี่ขาวอวบที่เราซื้อมาใหม่นี่แหละจะไปโอนแล้วก็จะไปทำพาสปอร์ตรถไว้รอเลยนะครับเพื่อที่จะอาจจะมีทริปการเดินทางต่อเลยนะครับเดี๋ยวจะไปโอนแล้วไปโอนรถเป็นป้ายเชียงรายเนาะแล้วก็จะไปเขาเรียกว่าอะไรไปทำพาสปอร์ตรถไว้รอเลยนะครับก็ถึงเวลามาแล้วก็จะเดินทางหรือว่ามีโอกาสถ้าจังหวะวันพอนะผมก็อาจจะไปส่งแม่กับพ่อเขาที่หลวงพระบางเลยไปออกเช้าๆตอนเย็นถึงหลวงพระบางไปตำจอกที่หลวงพระบางได้เลยนะครับต้องรอติดตามภารกิจของเรามาลงไม่ลงก็ได้แม่อ่ะเดี๋ยวใส่ละนี่เนาะพ่อขึ้นหรือยังพ่อจะไม่มาเนาะเดี๋ยวสบายดีเด้อสบายดีทุกคนเด้อเป็นยังไงสบายดีเอาพ่อนั่งหลังเหรอพ่อไม่นั่งหน้าให้ไฟนั่งนี่ก็ได้
ไฟนั่งหน้ารถไฟนั่งหน้ารถ
พ่อมานั่งหน้าเราจะได้เห็นวิวสวยๆเป็นยังไงตื่นกันนอนกันสบายดีบ่สบายดีบ่มิก <laughs> เราสบายดีบ่ฝนสบายดีเนาะอ๋อเดี๋ยวเช้านี้เดี๋ยวเราต้องไฟเก็บแมวแป๊บหนึ่ง
แมว
<laughs> เก็บแมวนั่นแหละพี่ฝ้ายตามหาแมวตัวนี้แหละฝ้ายมันอยู่นี่เร็วมันอยู่บนหลังคาด้วยนะจะไม่ได้ไปกับพ่อแมวตัวนี้แหละเนี่ยอยู่บนหลังคาด้วยนะขึ้นเลยมันภารกิจเอาแมวไปเก็บ
อันนี้ตัวนี้ตรงกับที่แล้วมั้ยเนี่ย
บอลมันอยู่แถวนี้แหละตอนนี้ ก็จะไปไหนได้
อืม
แมวก็แมวจรนะมันย่านอย่างนะมันย่านอย่างนะ
อืมน่าหัก
<laughs>
ไม่เข้าเลยนะ
เดี๋ยวไปกินเช้านี้ไม่ต้องกินหนักเดี๋ยวไปกินเกาเหลาเลือดหมู
อืม
ไม่รู้ว่าทางที่ลาวแม่เคยกินบ่
ยังเคย
เกาเหลา เลือดหมูจริงจูฉายมันก็จะมีเครื่องในมีหมูมีตับมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม บ่แม่นบ่แม่นต่างกัน
แล้วเขาก็มีข้าวสวยกินข้าวสวยคนที่นี่เขาจะกินตอนเช้าจะกินอย่างเงี้ยมันจะแต่ร้านนี้ก็แซ่บอยู่ ที่จริงว่าจะพาแม่ไปกินน้ำเงี้ยวป้าสุก แต่ร้านเขาเปิด9:30นะครับ
อ่า
มันจะไม่ทันเวลาเดี๋ยวขากลับมาถ้าทันเวลาก็จะพาไปกินอยู่ แล้วก็วันนี้นาเล่ไปงานแต่งนู่นน่ะโคราชบ่
โคราช
ออกไปตั้งแต่ตี 4แล้วที่แรกว่าจะชวนนาเล่ไปสู่ปลาวันนี้ก่อน
แม่น
ก็เลยเปลี่ยนใจงั้นไปเที่ยวเชียงใหม่ก่อน
อ่า
ครับ ไปเชียงใหม่ก็ไปให้สุดเลย ไป
คุณเด
ฮะ
ไปมาเลยอย่าปิดประตูบ้านให้
อ๋อโอเค ไป พร้อมเดินทางแล้วเรา
หน้าเราจะกลับมามื้อเด้
ทะเลหวะ
ก็2-3 วันนี่แหละน่าจะพอดีกับเรา
อืม
โห ที่บ้านร่องหวายนี่ดูนะช่วงนี้ดอยพระบาทสวยมาก ดอยนี่เห็ดหลายๆเลย
อืม
เห็ด บรรยากาศเป็นเชียงรุ้งครับช่วงนี้ ข้าวเขียวเลย ตอนเราไปเวียดนามเขากำลังปลูกเนาะเราไม่ได้อยู่บ้านกลับไปกลับมาข้าวโตแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวกลับไปกลับมาเขาเกี่ยวอีกแล้ว เขาเกี่ยวข้าวต่อ ไปเดี๋ยวไปกินเกาเหลากันแป๊บนึง เมื่อก่อนเปิดร้านอย่างเนี้ยล็อกแรกเนี่ย ขายรถด้วย
อืม
อ้าวมาชิมดูได้เลยเนาะ มันพูดได้ปะ เกาเหลาเลือดหมูเคยเป็นยังไงหรือเปล่าวันนั้นก่อนก็พาตัวคนลาวมากินเขาก็มันเป็นยังไงผมบอกกินแล้วเลือดหมู <laughs> เลือดซุกอยู่ใส่น้อยเดียวผมเป็นใส่ลายไปเบิ่งก่อน ไป ไปบ่แม่น บางทีคนลาวเขาไม่เคยกินเกาเหลาเลือดหมูที่บอกตัวบอกมันจะกินได้บ่ <laughs> มันมากินเลือดหมูได้บ่ บางทีกลัวเลือดเกาเหลาเลือดหมูกลัวเขาไม่อยากกลัวกินเลือดหมู มันเป็นค่า
ใส่เลือดสด
มันกลัวเป็นเหมือนเป็นกินลู่กินอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ร้านเนี้ยต้องมากินครับผมเป็นร้านประจำของผมตอนเช้าถ้าผมไม่ได้ ทำกับข้าวกินเองนะผมก็จะมากินเนี่ยเกาเหลาเลือดหมูจิงจูฉายครับ กี่ที่นะ6ที่เหรอ ไม่เจ้าคนเนี่ย6เกาเหลา6ชามจ้ะ
ค่ะ เอาเหลาหกนะคะ
จ้า มาอีกแล้ว แขกมาต้องพามาชิม แขกมาจากประเทศมาจากหลวงพระบางมาเด้ ข้าวหมูแดงป่ะจีนิด
ค่ะข้าวหมูแดงจ้ะ
ข้าวหมูแดง เกาเหลาเลือดหมูเป็นยังไง มาแล้วจ้าเสิร์ฟน้ำแล้วจ้า
เด็ก
เด็กเสิร์ฟไป
มาแล้วจ้า
โอ้
เดี๋ยวจะเอาโอเลี้ยงมาขายอยู่ ผมจะเอาโอเลี้ยง
มาฝากพี่นิดขายเหรอ
มาฝากพี่นิดขาย ถ้าจะขายโอเลี้ยงด้วยพี่นิดเจนิด
นะ
ทำง่ายๆอร่อย
อืม
ทำโอเลี้ยงทำชาเย็นขายก็เพิ่มรายได้ไป
มีบ้านข้างๆเนาะ
อ๋อ ของเราอร่อยกว่าไง
<laughs> ยังจะไปแย่งซีนอยู่
สู้เราไม่
ไม่เราทำแล้วใส่โหลไว้เราทำแล้วใส่โหลแล้วก็ มาน้ำแข็งพวกมันก็แก้ว20 บาทอะไรอย่างเงี้ยอยากกินไหนตรงนี้มันไม่มีไหนโอเลี้ยงที่ไหนอ่ะ
พี่นิดบอกว่าขายแก่ข้าวก็ได้ตังค์เยอะละ
อ๋อ
ไม่ได้ตังค์เยอะ
ให้งั้นบุฟเฟ่เอาแล้วกันบุฟเฟ่โอเลี้ยงบุฟเฟ่ชาเย็นจ่ายมา30 บาทกินไปเถอะกี่แก้วก็กินไป เขาก็ทำแบบบุฟเฟ่กันอย่างนี้แหละตัวเนี้ย นี่ใครเอาข้าวหมูแดงจ้า บ้านน้องฝนกับนี่ก็ขายเฝอ <laughs> ไม่อยากกินเฝอไม่อยากกิน เราไม่เฝอเด้เป็น
นั่นของมีปลา
นี่ หมูแดงหมูแดงเอาไปที่ไหนเราเบาหลวงพระบางสดเลยแซ่บๆแก้วสดห่อนๆเลยเด้อจะได้มีแฮงเด้
จะได้ช่วงเมาเนาะ
จะได้สว่าง <laughs> เมื่อคืนนี้บาร์รับเมื่อคืนนักร้องสิงหลายคนเนาะ เมื่อคืนนี้นักร้องสิงเยอะเมื่อคืนเนี่ย สดน้ำซุปเนี่ยน้ำซุปข้าวนอน
แซ่บแซ่บ
แซ่บดิ
แซ่บ ซิม
เป็นเรื่องมิก เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพาไปกินลาบที่เชียงใหม่ไปกิน ไปทานหรือเปล่าเธอร้านลาบต้นข่อยไม่ทันมั้งเนาะคนละเส้นทาง เดี๋ยวพาไปกินร้านลาบเจ้าดังที่เชียงใหม่วันนี้ลองท้องเบาๆไปก่อน
ไปพรุ่งนี้ไงไปพรุ่งนี้เช้า ไปสักนี่
พรุ่งนี้เช้าจะไปขึ้นดอยเอ้ามามั่งเพชรบ่ เดี๋ยวลองดูลุงเด่นกินนะลุงเด่นใส่พริกแบบ จัดเต็มอ่ะ แซ่บๆเลยอ่ะ น้องฝนอ๋อไม่ได้กินเฟอกินวุ้นเส้นอ๋อ <laughs> ไม่มีใครได้กินเกาเหลาเลือดหมูเขาย่านว่ามันเป็นยังไงเลือดหมูบ่ <laughs> ย่านมาแซ่บบ่ย่านคือลูนี่บ่ แซ่บเด้ โอ้นี่น่ากินเนาะก๋วยเตี๋ยวน้ำใส ใส่ลูกชิ้นแล้วก็ใส่วุ้นเส้น
ใส่วุ้นเส้น
ปรุงเลยครับปรุงตามใจชอบเลยเด้อ
มีพริกหมดวะพริกหมด เปลี่ยนหมด
พริกหมดเหรอ พริกหมดก็ขอเติมให้
พริกหมด
ครับ จ้า
อ๋อนี่ไงพริกอันนี้กัน
เอาพริกนี่ก็ได้
พริกผัด
ใส่ผสมกันจะอร่อย ผักจิงจูฉ่ายนี่ที่เรามีไหม ผักอันเนี้ยที่เขาใส่เกาเหลานั่นน่ะจีจูฉ่ายนะ พูดอยู่ในตะกร้านะ มีบอกคนละเราก็เห็นขายอยู่ในเนาะแต่ว่าเห็นยังเอาไปเห็นยังกิน โมเมนต์กับลาบวะ เดี๋ยวมันจะมาในถ้วยแม่แหละเดี๋ยวเราดูเขาบอกผักนี้มันกินแล้วมีประโยชน์ เขาขายกันแพงนะ จีจูฉ่าย แล้ว มีจังซี่มีบอพ่อที่แม่ที่ลาวมีจังซี่บอ เมนูแบบนี้บ่มีเนาะ แม่ลองดูไอ้จีแม่ลองดูไอ้ผักเนี่ยคนลาวเอื้อนผักอย่างไร นี่นะ มีบอ
มี
มีบอ เนี่ยต้นมันอยู่เนี่ยเห็นไหมต้นมันอยู่เนี่ยข้างถนนเนี่ยนะต้นเนี่ยแหละ ก็ปรุงเหมือนปรุงก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าตักข้าวกินไปด้วย เป็นเครื่องในหมูเป็นอะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกว่า
แบบเครื่องในเนาะ
เนี่ย มันเป็นเครื่องใน
ให้เรา
ให้เจ้าคนเลย
มาแล้วนี่ ร้านโปรดลุงเด่นก็ ถ้าไม่ได้ทำกับข้าวผมก็จะมากินนี่แหละ เกาเหลาเลือดหมูมีเครื่องใน มีไส้ มีตับมีไส้อ่อน
ก็รสคล้ายๆคืออันก็เป็นน้ำก็เป็นแม่
ครับแล้วก็นี่ก็มีผักจีจูฉ่าย ลองสั่งมากินเล่นได้
เป็นเครื่องในคน
มันก็ปรุงเลยปรุงรสตามใจชอบเผ็ดเปรี้ยวหวานก็ว่ากันไป มีแหงดิ น้ำมันร้อน
แซ่บบ่พ่อเป็นไง
ร้าน FC ที่เขาอยู่ สุราษฎร์นั่นก็เนาะ
เออร้านนั้นก็อร่อยนะ ติ่มซำแล้วก็อะไรอีกนะ
ก็เราเลือดหมูเขาแบบมีแบบครบทุกอย่าง
ที่อย่างกับอีกอันนึงนะที่เขาร่วมๆที่เป็นห่อนะ
ก็จาง เดี๋ยวไปถึงเชียงใหม่สัก11 โมงไปกินลาบ โอ้ยมีแหง แซ่บ เป็นไร เด้อเนี่ยทดสอบนี่ ดูผลงานในของเบิ้งมิกนะโอ้มิกคือกินแซ่บเลยครับโอ้โหมิกกินข้าวเก่งเลยไม่เหลือข้าวสักเม็ดเลยนี่เก่งมากเลยน่าเป็นเด็กน่ารักนะเนี่ย ข้าวไม่เหลือสักเม็ดเลย <laughs> แซ่บแม่แซ่บวะ แม่ก็ทานหมดละ ข้าวหมด แซ่บอยู่พอเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เป็นอีกแบบหนึ่งมันเป็นอาหารที่ มันเป็นอาหารเช้าที่แบบง่ายๆสำหรับคนแบบจะไปทำงานอะไรเงี้ยมันก็ คล้ายๆกับกินเกาเหลากินเฝอแหละเนาะแต่ว่าอันนี้มันมีข้าวมาผสม คล้ายๆกับเกาเหลาเนื้อเกาเหลาหมูแหละแต่ว่าเขา ไม่มีเส้นกินกับข้าวแทน กินข้าวมารับพระเอกเราด้วย เมื่อกี้แผนเปลี่ยนครับตอนนี้พระเอกช่องเรากำลังจะขอไปด้วย ไม่รู้ไปแล้วจะอารมณ์ดีขนาดไหน
มาหอดมา ในอีก อันบ่
เธอไปเอาปากกาพี่หน่อยดิปากกาสีชมพูน่ะพี่จะเดี๋ยวไปขนส่งแป๊บหนึ่ง
อันก็ไฟจะแล้วใส่ซักหรอบ่ ใส่ซักโทรศัพท์
แป๊บหนึ่งแล้วก็โอนเสร็จ เราก็จะทำพาสปอร์ตรถต่อเลยเผื่อจะไปเที่ยวไหนต่อก็มีพาสปอร์ตรถเรียบร้อยพร้อมกับการเดินทางเดี๋ยวให้เจ้าที่เขาตรวจรถแป๊บหนึ่งแผนครับโอ้โห ไม่ได้ไวเหมือนที่คิด <laughs> นานมาก นานมากโอ้โห 10:30เลยอ่ะตายละ ผิดแผนไปหมดเลย ไหนรถจอดตรงไหนเนาะ นึกว่าจะไวกว่าที่คิดไม่ไวเลยครับ นานมาก 10:30เลยไม่รอเลยไม่รอเล่มละขอ ให้เขาเขียนใบเสร็จไปให้แล้วก็ผมก็จะรีบ นี่เอา นึกว่าจะถึงเชียงใหม่ประมาณเที่ยงนะงั้นผิดแผนไปตั้งเยอะครับ เป็นยังไงไม่รู้เนาะทีมงานเรา แต่ละคนนี่
โอ้
แก๊สเก่า
ว่าแมน
ของเดิม
อันนี้ใบเก่าทำไมไม่ถามเขามา จะได้ไปซื้อ
เขาจะให้รออีกนะเมื่อกี้เขาจะให้รอแล้วเอาเล่มมาเลยบอกโอ้ไม่ไหว รอไม่ไหวเพราะว่า พอคุณล่ะไม่หลับไปแล้วเหรอ
บอกคุณกับมิกนี่ถอนหายใจละ อ๋อ
ฟังเพลงอยู่อ่ะ
โอเคอารมณ์ดีอยู่
เพราะว่าให้ผมเป็นคนเอาขึ้นเราลงเอา
ป่าเอาเด้อ11 นาฬิกาแล้วครับตอนนี้ <laughs> ยังไม่ได้ไปไหนออกจากเชียงรายเลย
ไม่ได้ไปไหนล่ะ
ตื่นกันตั้งแต่7 โมงอ่ะ
แวะกินแวะกินอยู่นี่แหละเรามาเที่ยวเนาะโอ้แม่ก็ต้องขึ้นก่อนใช่ไหม
มาแล้วครับเส้นทางเชียงใหม่ไปเชียงรายนะครับใครมาก็ต้องมาแวะ กินข้าวนะมีไก่ปิ้งมีไก่ย่างครับแล้วก็ต้องแวะมาดูน้ำพุร้อนเวียงป่าเป้าครับ คนจะไปเชียงใหม่เขาก็จะมาพักรถตรงนี้มันครึ่งทางแล้ว แล้วหรือว่าเราจะไปเชียงใหม่เราก็ต้องมาแวะที่นี่เพราะว่านี่ก็ครึ่งทางนะครับ เดี๋ยวเราจะพาแม่ปิวกับครอบครัวไปกินโอชิเน่ที่เชียงใหม่นะ จะพาคนลาวไปกินปลาแซลมอนไปกินบุฟเฟ่ครับนะวันนี้ก็เลยแบบไม่ให้ใครกินอะไรแถวๆนี้กันเลยเพราะว่า เราต้องการที่จะให้ ทุกคนหิวๆกันจะได้ไปกินแบบบุฟเฟ่แบบเต็มๆครับดู ความร้อนใต้พิภพนะ โว้ โหดจัดพ่อรู้แล้วพ่อ นี่รถเราก็จอดตรงนี้ ไหนผู้จัดการไปไหนแล้ว อีมิกอย่าเพิ่งไปกินอะไรเด้อเดี๋ยวจะอิ่มก่อนเด้ แม่สวยไหมแม่
ช่วยช่วยช่วย
เนี่ยใหญ่เลยเนาะ
จะอ้างอะไรได้
ย่านบ่
บอจ้าถูก
ไปดู นี่ถ้าใครถ้าขามาจะต้มไข่เขาก็มีไข่มาให้ต้มกินกันนะ บ่อนี้อุณหภูมิ98องศาแล้วนะ ความร้อน98องศาไข่ไก่5นาทีไข่นกกระทา ต้มแค่3นาทีครับนะเป็นไข่มะตูมเลย ห้อน98องศา เฮ็ดน้ำก๋วยเตี๋ยวได้เลยเนาะ คุณน่ะ เฮ็ดเฝอได้เลยเนี่ยเอากระดูกหมูใส่กัน แต่มันจะมีกลิ่นกำมะถันครับ กลิ่นกำมะถัน ความร้อนใต้พิภพ ทางใต้เนี่ยคงจะเป็นภูเขาไฟมั้งเนาะอยู่ใต้ดินไปเนี่ย ร้อน90กว่าองศาเลยครับ ร้อนมากนะ98องศาครับไข่ไก่5นาทีไข่นกกระทา3นาทีอ่ะ กินได้เลยอ่ะนี่ โอ้ยไปไหนแล้วผู้จัดการใครไปทำธุระส่วนตัวนั่น แม่ไปดอนเท้าหน่อยไหม ไปเอาเท้าไปแช่น้ำหน่อยไหม ตัวนี้ใครแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ ปวดแข้งปวดขาหรือว่า เดี๋ยวไปปิดรถแป๊บนึงแบบว่าปวดเมื่อยปวดแข้งปวดขาเนี่ยมาแช่น้ำร้อนมันเคยได้ยินไหมแบบอาบน้ำแร่เนี่ยบางจุดบางน้ำพุร้อนที่อำเภอแม่จันนี่มีน้ำแร่ให้อาบนะครับ อาบน้ำแร่คนรวยๆหน่อยก็ไปแช่น้ำนมอะไรอย่างเงี้ย แต่ของเรานี่ ได้เอาเท้ามาแช่น้ำอุ่นนี้ก็ดีมากนะครับ เดี๋ยวกะว่าจะไปถึงโอชิเนะอีกประมาณสัก ชั่วโมงครึ่งเข้าสู่ตัวเมืองเชียงใหม่แล้วครับ นี่ เขาก็จะมานี่ จุดพักรถขับรถมานี่เหนื่อยนะครับก็มาแช่เอาเท้ามาแช่น้ำร้อนนี่นะ ขับรถไปนี่ก็คือ แบบมีความสุขอ่ะ อ่างออนเซ็น โอ้ฮ้อนบ่
อ้อนบ่ ค่อยๆวางลงก่อน
นี่ยายมานวดมาครับเนาะ เออมาเจมานวดมาเจน้ำอุ่นเนาะ ปวดขา ปวดขาปวดเข่าแช่แล้วสบายขึ้นเนาะ แช่น้ำแร่
ฮ้อนเกินเนาะบ่ไหน
อันไหนฝั่งไหนห้องครับ ฝั่งนู้นจะดีกว่าไหม
ฟังไหนอุ่นแม่ ฟังไหน
ถ้าเห็นคนแช่แถวนั้นอ่ะ
อ๋อฟัง
ฝั่งนู้น
ฟังนี้มันฮ้อนแต่
ร้อน
อ๋อถ้าฮ้อนจะดีเนาะ
แต่มันจะร้อนทีแรกแม่ แต่มันก็ร้อนอยู่ดีนะงั้นมาทางนี้ก็ได้
ไปไป
อ่ะ นี่ <laughs> ร้อนไปเดี๋ยวมันจะเป็นคนลวกอ่ะ โอ้ ไหลมาจากทางนู้นนะน้ำพุร้อน ปองคุณก็จะเป็นเบานะปองคุณน่ะก็จะเป็นเปล่าเด้อ
นั่งลงจะได้วิ่งร่มดี
ให้ลุงเด่นใส่รองเท้าผ้าใบมาน่าจะได้ท่องถอดนะครับ เพราะว่าอยากแช่น้ำแร่ เออ สวัสดีครับปองคุณ สวัสดีครับ เป็นยังไง โอ้
นี่แอน แห้งดินแห้งพอนเด้ถ้าแชร์แปรไปเลยมันจะถือว่าเป็นไร
ขับรถขับลามาเมื่อยๆนะ โอ้ โห เป็นแต่เอานอมาต้มไหมเนาะ นอไม้ไผ่นอนี้ไงนะครับมา ไม่เคยกินบ่นอต้มปง
นี่เด้อุ่น
แซ่บเด้เขาเอาหน่อไม้มาต้มในน้ำพุร้อนเลยแล้วก็
ดิ้นอ่ะ
มันจีแซ่บ
แม่ นิ่งๆสักพักมันใส่จะดี
นี่โอ้ โอ้โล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 
บองคุณนี่อาบน้ำร้อนอยู่แล้วสบายมาก ป้า ป้าโทอ่ะ
ฮะฮ้อนบ่
ระวังเด้อระวังลื่น
ก็สามารถต้มลวกคนตัวนี้นะก็สามารถลวกหมูนะเนาะ
พี่นะมานั่งโฮมๆพี่นะนั่นน่ะแดดเลยนะแดด
นี่ขัดขี้ไคลไป โอ้คุณมาฮ้อนกันนะคุณ
อันนี้ผสมแล้วนะเนี่ย
ฮะ พ่อลองแช่ดูพ่อ นี่เป็นสุขภาพปวดแข้งปวดขาปวดเข่านี่ เจ็บไม่ไหวร้อนปวดร้อน ไม่เป็นแป๊บเดียว ถ้าเราโอ้ยแห้งดินแห้งห้อนมาทีนี้
แห้งดีแห้งนอนขันเอาไป
เออ นิ่งนิ่งนิ่งๆจะดีกว่าดิ้นขยับ
เราเดินต่อยแม่คนนิ่งเราบอกหอนได้ นิ่งเหรอแม่คน
ใครขยันไปจุดเตาต้มน้ำนี่จังเลยเนี่ย เปลืองแก๊สไหมเนี่ย
ถ้ามีธรรมชาติวันนี้
โอ้หนุ่มหนุ่มเออดีละแช่แบบสักนาทีหนึ่งนี่
เน้นนุ่ม
ยังไม่ต้องดิ้นมันจะแบบ
เส้นข่ายเอาออก
เออ
แม่ประกอบ
ปวดแข้งปวดขาเนี่ย แช่ไว้เนี่ย นี่
ตลอด
โอ้แบบ โล่งดีพอจะไปกินบุฟเฟ่กันไงใครมีอะไรหนักๆท้องก็ออกไปให้หมดเลย จะได้กินบุฟเฟ่แบบอร่อย <laughs> ดีละดีขึ้นมาหน่อยห้ามดิ้นครับยิ่งดิ้นยิ่งร้อน จังจีเอาหมูปลาเรามาทุบคูณได้เลยเนาะ
เอาผักมาลวกอะไรนี่นะ เอาผักลวกเลย
แม่ไม่เคยกินหน่อต้มโป่ง แพงหน่อยแต่เขาจะเอามาต้มกับน้ำพุร้อนเนี่ยมันจะกรอบมากเลย หน่อไร่หน่อซางนะเขาเอาเป็นหางไงนะมาต้มเลยนะ
บอกมือ เห็ดแกงหน่อไม้ หน่อล่ามมะพร้อมบาหั่นลวกบา
พรุ่งนี้เมื่อนี้มาลืนอ่ะเดี๋ยวกลับมาที่สวนจะไปกินข้าวที่สวนกันเดี๋ยวจะให้แม่แกง หน่อไม้สูตรหลวงพระบางนะฝ้ายอยากกินแล้วก็จะให้น้องฝนตำหลวงพระบาง ให้กิน เดี๋ยวซื้อบักเพชรซื้อบักนี่ไป ตำกินอยู่สวนมัน บักนาวหลาย ถ่ายหูมูนะอ่ะ โอ้อากาศดี โอ้ ฝรั่งจะลงไหวบ่ฝรั่งเมืองฝรั่งเมืองฝรั่งชอบเลยนะงั้นนะ
โบมันจะสี
โอ้เป็นยังไงร้อนมากมีแรงครับร้อนมาแล้ว จังไดเนาะบ่าวหลวงพระบางเอาลูกขาลงมาได้เลยบ่
แล้วอุณหภูมิมันคือว่าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
อย่าดิ้นนะ
นี่แต่
<laughs>
บอกคุณยังอยากอาบเลยเนี่ย
บอกคุณยาวตะบอล
คุณอาบได้ป่ะคุณนี่
อาบได้อยู่
โอ้พอคุณอาบน้ำร้อนจัดอะผมไปอาบ ผมไปอาบที่หลังอะไม่ไหวเลย ฝรั่งเขาก็มา มีรถบ้านใครมาจอดตรงนั้นเนาะ เห็นบ่รถมอเตอร์โฮมครับ สวยเลย ฝรั่งเขาก็มา แช่เขาก็แข่งกันร้อนเขาก็ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล พอหลังจากเราแช่น้ำร้อน <laughs> ก็จะ ขาก็จะออกประมาณนี้ครับเหมือนใส่ถุงเท้าอ่ะ <laughs> เนี่ยเหมือนใส่ถุงเท้าไหมเนี่ยโอ้แต่ว่าดีต่อสุขภาพหรือไม่ดีไม่รู้แต่ว่า โล่งๆดีนะเหมือนใส่ถุงเท้าเลยแดงแจ๋เลย <laughs> ไปเดี๋ยวก็จะเดินทางกันต่อนะครับมุ่งหน้าสู่เชียงใหม่แล้ว ไหนดูขาน้องฝ้ายแดงไหม
เด้ง
แดง อ่ะ แบบมันไม่ได้ร้อนธรรมดามันไม่ได้อุ่นไงมันร้อนออกจะน่าจะสัก50 องศาได้มั้งเนาะ40 องศา
แต่เขาว่าบำบัด สุขภาพที่แบบเท้าชาอะไรอย่างเงี้ยได้ดีนะแต่อย่าแช่นาน
ดูของแม่ก็ใส่รองเท้าเหมือนกัน ของแม่ก็ติแดงเหมือนกัน ขาแดงหมด มันไปโดนน้ำร้อนลวกมัน แต่ละคน มีกระแดงกว่ามิก โอ้มีกระใส่ถุงเท้ากันตัวน่ะ ดูอะไร
เอาแบบนี้เนาะ นะโอเคเลย
ครับ
อ๋อปก
อันต่อไก่
ต่อไก่ เดี๋ยวอันนี้คุณ เคยเห็นในทีวีป่ะมันออกที่เดี๋ยวลองดิคุณลองดิ เวลาคันหัว
คันหัวนี่
สู้จะได้ดิ
แต่พอว่าแท่งเจ็บเลย
เจ็บเลย ที่ในทีวีเนี่ยเขาแทงแล้วเขาฟินนะ
เออใช่เหรอ มีแห้งมีแห้งแม่นวดอ่ะ
กี่บาทละยาย
60 บาทเอาไหม
ไม่เอา ลองดูก่อนว่ามันดีหรือเปล่า ยังไง เอานี้ดีกว่าเรียกคันหลังเอ้ยนี่เกาหลังนี่เออนี่อันนี้กี่บาทเลยยาย เกาหลัง โอ้นี่ก็ไปนวดอะไรโอ้
อันนี้คืออะไร
อันนี้มันดูดนะเจ้า
ฮะ
มันดูดนะ
ดูดนะ
อ๋ออันนี้อันนวดดีเด่นเด่น
รีดแขนเนาะ
เล่นเจ็บนี่เนาะ
ไหนก็นวดได้หมดเลยนวดหลังนวดได้ตั้งแต่กำมือเวลามือชา อันนี้ เนี่ย เออเอาไปไว้กำ
ไม่เกียดกำ เดี๋ยวก็หายอ่ะซื้อไป ของฝากครับก่อนเดินทางเดี๋ยวไปสตาร์ทรถรอก่อนให้อากาศเย็นๆสบายๆนะ เดี๋ยวก็ไปกินบุฟเฟ่ต์เสร็จแล้วก็จะพาน่าจะพา พ่อกับแม่นะก็เอาไปเขาเรียกว่าอะไร ไปดู เชียงใหม่อควาเรียมไงไปดูปลาทะเลตัวใหญ่ๆที่อยู่ใต้น้ำที่มีอควาเรียมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากเห็นได้พาไปดู แล้วก็จะพาไปไหว้พระธาตุดอยสุเทพนะครับ แล้วก็จะไป ตอนเย็นนี้ว่าจะไปกินลาบปลาจ่อมตองนะพรุ่งนี้จะพาขึ้นดอยอินทนนท์หรือว่ายังไงเนี่ยต้องรอดูครับเป็น อีกทริปหนึ่งของการเดินทางนะไหนๆก็ได้มาเชียงใหม่ สตาร์ทรถรอไว้ก่อน โอ้ อันนี้หลุดเลย ไป ไปแล้วนะ
ออกเดินทางต่อ
ออกเดินทางต่อ
แล้วลูกใส่บ่ได้วะ
อำเภอสุดท้ายละ เดี๋ยวก็เข้าเขตจังหวัดเชียงใหม่ ทุกคนนี่ตอนนี้งดกินขนมขบเคี้ยวแล้วนะ อ๋อ <laughs> นี่กินได้ แต่ว่าเดี๋ยวไม่ได้กินปลาแซลมอนเด้
ต้องกินยังกันเด้อ
กินหน่อยๆได้ แต่ว่า
ให้กินอย่าง
จะไปกินบุฟเฟ่ต์ทั้งทีก็ต้องแบบให้มันอิ่มๆ แบบ ให้มันสมความเราอยากกิน
กินนั่น กินให้มันงาม มันเห็นบ่งามจักเทื่อ
เออ อยากกิน
ไปแล้วครับ
นี่ที่บนว่าฮานลามนะ
อ๋อ ฮานลามเนี่ย อันนี้ยังเชียงรายอยู่เด้ ที่พักรถ ใครมาจากเชียงใหม่เขาก็ต้องมาแวะกินข้าวว่าพักรถก่อน หรือว่าเราจะไปเชียงรายเราก็มาแวะพักรถนี่ก่อน เดี๋ยวออกไปนี่จะเป็นป่า จะขึ้นเขาหน่อยๆ พอลงเขาก็ถึงเชียงใหม่แล้ว
กินแล้ว